พระเสาร์ปีเถาะ 2566 อยู่ในเรือนที่ 6 อุปสรรคศัตรูหนี้สิน คนใช้โรคภัย ตำแหน่งกาลกินี เดือดร้อน หรืออุปสรรคสิ่งที่เป็นอัปมงคล ของลัคนาราศีกัน ทำให้เรื่องที่ไม่ดีหรือมีปัญหาในชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี เป็นผลดีแก่คนเกิดวันอาทิตย์ อายุตามนี้นะครับ คนเกิดวันจันทร์อายุตามนี้นะครับ คนเกิดวันอังคาร อายุเท่านี้นะครับ คนเกิดวันพุธอายุเท่านี้นะครับ คนเกิดวันพฤหัสอายุตามนี้นะครับ คนเกิดวันศุกร์อายุตามนี้นะครับ คนเกิดวันเสาร์อายุตามนี้นะครับ ขอให้โชคดีปีเถาะนะครับ ขอบคุณครับ